เผื่อไว้นะคะ เผื่อจังหวะที่ต้องวิ่งต้องปีนสะพายข้างแบบชิลๆไปทำงานไปเที่ยว บางจังหวะที่จะต้องวิ่งพินแนะนำค่ะ ดึงสายสปอร์ตออกมาเลยนะคะ ง่ายๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะ และค่ะ ดึงสายคาดอกคาดเอวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังออกมาได้เลยนะคะ สายคาดอกคาดเอวนี้จะปรับระดับได้ถึง 45 นิ้วพินแนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่ได้กระเป๋าไปแล้วนะคะ ให้ดึงสายคาดอกคาดเอวให้ปรับระดับเท่ากับเอวของตัวเองนะคะ บางจังหวะที่เราต้องวิ่ง บางจังหวะที่เราต้องปีน เราจะได้ดูแลตัวเองได้ค่ะ ใบนี้เป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ ทุกจุดใช้ซิปของ YKK แข็งแรงแน่นหนาใส่โทรศัพท์มือถือได้ 2 เครื่อง ใส่แบงค์พันตามขวางได้เป็นร้อยใบ ทุกจุดใช้ซิปของ YKK ด้านในมีช่องใส่เงินเหรียญและมีช่องใส่บัตรนะคะ จะทำให้ชีวิตของเราคล่องตัวมากขึ้น เป็นกระเป๋าสตางค์ได้กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใส่บัตรใส่เงินเหรียญสะพายข้างคาดอกคาดเอวได้ในใบเดียว รุ่นนี้พินทำมาเป็นรุ่น limited นะคะ และเน้นความปังด้วยยันต์เศรษฐีที่หลายคนกลับมารีวิวโอกาสช่องทางการเงินหลั่งไหลเข้ามาเจ้านายรักเจ้านายเมตตาค้าขายคล่องขึ้นและมีเลขนำโชคให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รับความโชคดีในทุกวันทุกๆ 15 วัน มีพุทธคุณนะโมพุทธายะที่ในพระคาถาเงินล้านและความเป็นมงคลของ 42896395 จัดให้ครบจบในใบเดียวใบนี้เป็นใบสีเขียวนะคะ จะเหลืออยู่ไม่กี่สิบใบแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นจัดราคาส่วนลดอยู่นะคะ วันนี้ใครบางจังหวะของชีวิตต้องวิ่งต้องปีนไปทำงานต้องการความคล่องตัว ช่วงนี้พินแนะนำพกพารุ่นนี้เลยนะคะ